มาค่ะต่อใหม่ ก็สวัสดีนะคะอันนี้นะคะนาคก็เอาถาดนะคะเป็นถาดเคลือบนะคะเพื่อนพี่ถาดเคลือบที่ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็น ก็จะถึงวันไหว้ตรุษจีนแล้วนะคะก็คือวันจ่ายวันจ่ายนี้ก็คือเป็นวันที่สามสิบนะคะที่ที่บ้านนาคเขาจัด เขาเรียกว่าอะไรจัดสินค้าที่ว่าจะมาขายนะคะเนาะจ่ายวันที่สามสิบ น่าจะไหว้วันที่หนึ่งอ่ะประมาณนี้นะคะเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าที่ทางร้านนาคขายอยู่ประจำแล้วก็ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะก็จะเป็น เป็นช่วงที่ขายดีอ่ะเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวนาคจะให้ดู เบอร์ที่ขายดีนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่สามเบอร์นี้นะคะนาคก็ออกมาให้ดูสามเบอร์เบอร์นี้นะคะก็จะเป็นเบอร์ เบอร์สามสิบนะคะอันนี้คือจะเป็นตัวหนานะคะอันนี้มันจะมีหนาแล้วก็จะมีบางนะคะเพื่อนพี่จะมีหนาแล้วก็จะมีบางนะคะแต่ที่อยู่ที่มือนาคเนี่ยคือตัวนี้จะเป็นตัวหนานะคะตัวนี้จะเป็นตัวหนา เบอร์นี้เบอร์สามสิบนะคะ เนี่ยเวลาเขาแพ็คมาเขาก็จะห่อกระดาษมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ของเพิ่งมาส่งนะคะเนาะหลังจากที่ขาดตลาดไปนานนะคะถ้าเป็นถาดเคลือบ นาคไม่ได้ขายมานี่ก็หลายเดือนนะคะเนาะอันนี้เพิ่งมาส่งนะคะ <laughs> อันนี้เบอร์สามสิบนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกเบอร์ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์สามสิบห้านะคะอันนี้จะเป็นเบอร์สามสิบห้านะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวหนาเหมือนกันนะคะอันนี้จะมีหนามีบางนะคะ อ่าเบอร์สามสิบห้านะคะเนี่ยเขาก็จะมาเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าคนเขาเคยใช้มันก็ก็โอเคนะคะมันจะออก มันจะเป็นลายแบบ ก็ลายประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นถาดโบราณอ่ะ มันเป็นถาดเคลือบสมัยโบราณนะคะจะรุ่นไหนยุคไหนก็คือขายได้นะคะแต่คือณตอนนี้คือมันทำออกมาหลากหลายนะคะมันก็จะมีหนา มีบางนะคะก็จะมี ตานกเพนกวินตามงกุฎแล้วก็ตากระต่ายนะคะแต่ที่ราคาแบบกลางๆแล้วก็แบบขายง่ายๆนะคะก็จะเป็นตากระต่ายนะคะ ที่นาคที่นาคถือไว้อยู่เนี่ยใช่ แล้วก็จะมีของจีนนะคะแต่ของจีนเนี่ยมันบางมากนะคะเพื่อนพี่อันนั้นก็คือ น่าจะไม่ค่อยได้สั่งมานะคะเนาะอันนั้นอันนี้เบอร์ เบอร์สามสิบห้านะคะ อันนี้เบอร์สามห้า แล้วก็อันนี้นะคะเดี๋ยวนะ อันนี้เบอร์สี่สิบ อันนี้จะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ อันนี้ อันนี้กับอันนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้อันนี้จะไม่เหมือนกัน อันนี้คือจะเป็นขอบขอบเลสนะคะ ใช่ อันนี้ก็คือมามาอีกยุคนึงนะคะ หมายถึงว่า เขาก็ดัดแปลงนะคะ ดัดแปลงมาจาก ตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมคือจะเป็นตัวรุ่นนู้นสามสิบสามห้า อันนี้เบอร์สี่สิบเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือโทนขาวเขาจะเยอะนะคะ โทนขาวของเขามันจะเยอะ แต่คือตัวแบบเดิมๆของเขาเนี่ยคือมันจะออกแดงเยอะๆนะคะ มันจะประมาณนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนพี่มันจะไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ ทางเนี้ยคือจะเป็นของ ของโบราณของแบบเดิมๆ อันนี้เขาก็จะทำมาเป็นยุคใหม่หน่อยนะคะ อันนี้คือขาวมันจะเยอะแต่มันก็มีแต่ลายดอกไม้ แต่อันนี้คือมันเคลือบทั้งหมดนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือจะหนากว่า อันนี้คือใหญ่กว่า แล้วก็จะบางกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออย่างเนี้ยเบอร์ใหญ่ขนาดเนี้ยมันไม่มีของนะคะ หน้าก็ต้อง เอาเบอร์เนี้ยมาแทนนะคะ เอายี่ห้อนี้มาแทน นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ราคานะคะ ราคาก็จะไล่ๆกันเลยนะคะ เพื่อนพี่ราคาจะไล่ๆกันเลยนะคะ ราคาเนี่ยคือจะไล่ๆกันเลย เนี่ยค่ะ ราคาจะได้ไล่กันเลยนะคะ ถ้าเบอร์นี้นะคะ หน้าขายอยู่ที่ร้านก็คือร้อยหนึ่งนะคะ ถ้าเบอร์นี้นะคะ หน้าขายอยู่ที่ร้านก็ร้อยยี่สิบนะคะ แล้วเบอร์ใหญ่เนี่ย อันนี้หน้าขายอยู่ที่ร้านก็ ร้อยร้อยสี่สิบนะคะ แต่ สองเบอร์เนี้ยขายดีที่สุดนะคะ คือ อ่าใส่ เขาเรียกว่าอะไร ไก่ผลไม้นะคะ คือเป็นถาดๆก็ประมาณนี้ค่ะเพราะบางทีมันจะเป็นเบอร์ที่แบบขายดี แล้วก็ขายง่ายก็คือยกแบบง่ายๆนะคะ ประมาณนี้ผลไม้ก็คือ สามอย่างห้าอย่างเก้าอย่างนะคะเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เพื่อนพี่ <laughs> ขายได้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเพื่อนพี่ท่านใดสนใจนะคะเนาะ จะสั่งไปใช้งานนะคะจะสั่งไปใช้งานหรือ สั่งไป คือใช้ได้หลากหลายค่ะเพื่อนๆพี่ก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะทางร้านนาคก็คือจัดส่งเหมือนกันนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะก็คือกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็น คลิปพระเครื่องนะคะเพื่อนพี่นู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะนาคก็ขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์มานะคะเนาะบางทีนาคก็ได้ตอบบางทีก็ไม่ได้ตอบนะคะเพราะว่า ช่วงนี้คืองานเยอะนะคะเพื่อนพี่นาคก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะเนี่ย ติดราคาของยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ก็ยังกองอันนี้ก็ยังกองอยู่นะคะก็คือต้องรีบทำให้เสร็จนะคะเพราะว่า ลูกค้ามาก็คือจะได้ซื้อแบบง่ายๆนะคะมีราคาติดทุกอย่างนะคะนี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนาคให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนพี่สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ค่ะ มันเป็นสีที่แบบว่าสีแดงที่เขาใช้งานกันอยู่แล้วนะคะเนาะมันก็เลยจะขายดีเป็นพิเศษนะคะ ก็ประมาณนี้